ครับกับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับเป็นงานกำไลนะครับ กำไลลูกคิดนะครับข้างฝังเพชรนะครับ คือลูกค้าเลือกแบบมาเองนะครับตรงก็ เขามี คอนเซปต์ว่าตรงกลางต้องเป็นลูกคิดนะครับข้างๆก็ฝังเพชรประมาณนี้นะฮะก็ออกมาก็จะประมาณนี้จริงๆพอดีทำตัวก้านข้างๆใหญ่เท่ากับลูกคิดแล้วน้ำหนักมันเกินงบที่ตั้งไว้นะครับก็เลย ลดข้างๆลงหน่อยนะฮะก็จะออกมาได้เป็นลักษณะนี้นะฮะ ส่วนตัวลูกคิดนะครับลูกค้าชอบนะครับ เป็นแบบนี้ก็มีความหมายดีนะครับลูกคิด มันมีเนื้อความหมายประมาณว่าคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการขยันทำมาหากินนะครับค้าขายคล่องตัวเงินทองไหลมาเทมานะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของ คนที่ เหมือนกับหาลูกคิดมาใส่ข้อมือหรือว่าแขวนคอเป็นแหวนอะไรเงี้ยครับ เขามีสื่อความหมายเป็นเชิงแบบนั้นนะฮะ ส่วนตัวเรือน ก็ตอนแรกก็เป็นหนวดกุ้งแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น นี้เขาเรียกว่าสายนาฬิกานะครับ ตัวล็อกเป็นแบบนี้ อิสระนะครับตรงนี้เป็นอิสระเคลื่อนไหวได้ มันยังใหม่อยู่มันยังฝืด พอดีตอนแรกเพชรกะไว้เยอะกว่านี้นะครับแต่พอดีมันหน้ามันแคบ ก็เลยฝังได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็เสียบอย่างนี้นะฮะกึ๊บ แล้วก็ล็อกอย่างนี้นะฮะ ทองเป็น 18K นะฮะ ลูกคิดดิ้นได้นะฮะสังเกตเคลื่อนไหวได้นะครับ เท่ดีนะฮะ น้ำหนักคร่าวๆเพชรอยู่ที่ประมาณตังขวานะครับ6เม็ดก็ อันนี้ตังขวาก็อยู่ที่ประมาณ7สตางค์นิดๆนะฮะน้ำหนักรวมทั้งหมดประมาณ 19.91 กรัมนะครับ ข้อมือไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ ทองก็19กรัมก็บาทกว่าๆนะครับ ความหมายดีนะครับ ก็ เท่ไปอีกแบบนะครับ คูลดีครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ท่านใดฝากผมฝากติดตามช่องของห้างทองผลเจริญผ่านทาง Facebook และ YouTube หรือ IG ด้วยนะครับผมถ้าท่านใดชอบดูงานจิวเวลรี่หรืองานกรอบพระเพลินๆผมก็จะเอางานที่ลูกค้ามาสั่งทำนะครับทยอยออกมา อธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับบอกกับน้ำหนัก คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ